สวัสดีครับคุณผู้ชมและพี่แดงครับผมโดนชานริกุลสุรการคนนี้คนเดิมมารายงานตัวแล้วครับผมวันนี้ครับผมก็ยังคงอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตื่นมารับแสงแดดแล้วก็ลมทะเลอ่อนๆยามเช้าครับก่อนที่จะพาทุกคนเนี่ยนะครับลงเรือไปชมธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ครับชุมชนอ่าวเตล็ดอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป จะมีแต่รอยยิ้ม วันที่สวยงามเป็นสุขใจ โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ
Mobile Banking จากธนาคารกรุงเทพ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชน วันนี้นะครับน้องชานนท์ยังคงปักหลักอยู่ที่นครศรีธรรมราชครับและจะพาพวกเราไปเที่ยวชมความงามของท้องทะเลฝั่งอ่าวไทยที่ชุมชนอ่าวเตล็ดอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราช ชุมชนอ่าวเตล็ดตั้งอยู่เหนือสุดของอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งติดกับอำเภอดอนสักจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับมีลักษณะเป็นอ่าวที่มีภูเขาล้อมรอบธรรมชาติที่สวยงามและอุดมสมบูรณ์และชาวชุมชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพประมงพื้นบ้านครับ และตอนนี้นะครับน้องชานนท์ก็พร้อมแล้วนะฮะที่จะพาเราล่องเรือชมความสวยงามทางธรรมชาติของอ่าวเตล็ดดื่มด่ำบรรยากาศและสัมผัสวิถีชุมชนในช่วงสำราญใจไปทั่วทิศ
สวัสดีครับคุณผู้ชมและพี่แดงครับผมโดนชานริกุลสุรการคนนี้คนเดิมมารายงานตัวแล้วครับผมวันนี้ครับผมก็ยังคงอยู่ที่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับตื่นมารับแสงแดดแล้วก็ลมทะเลอ่อนๆยามเช้าครับก่อนที่จะพาทุกคนเนี่ยนะครับลงเรือไปชมธรรมชาติที่สวยงามแล้วก็ไปดูวิถีชีวิตของผู้คนที่นี่ครับชุมชนอ่าวเตล็ดอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับผม คุณผู้ชมครับที่นี่ช่วงเช้าบรรยากาศดีมากเลยนะครับนี่ขนาดบนฝั่งนะครับยังฟินขนาดนี้เดี๋ยววันนี้ครับเราต้องไปพิสูจน์ครับว่ากลางทะเลเนี่ยจะฟินขนาดไหนผมนัดตัวแทนชุมชนไว้ครับ พี่ทิพย์
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะน้องั
สวัสดีคร บ
นนท์
คุณผู้ชมครับนี่คือพี่ทิพย์ครับพี่ทิพย์จะพาเราเที่ยวในทริปนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะน้องนนท์ไปเที่ยวขนอมมาได้ข่าวว่าไปเที่ยวหลายที่เลยเป็นยังไงบ้างคะสนุกไหมคะ
ครับผมครับบรรยากาศดีมากครับธรรมชาติสวยงาม
เริ่มหลงรักแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เราลงไปในทะเลจะสวยยิ่งกว่านี้อีกค่ะแล้วก็มีอะไรที่น่าตื่นเต้นเพียบเลยโดยเฉพาะเรายังจะมีโลมาสีชมพูด้วยค่ะเป็นไฮไลท์ของเราที่จะพาน้องชานนท์ไปดูวันนี้
โลมาสีชมพู เราลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับไปกันครับเชิญครับสวัสดีครับพี่ๆครับสวัสดีครับนี่ครับผู้ร่วมทริปของเรา
ค่ะ ค่ะ
ไปครับทุกคน พี่ทิพย์ครับช่องสวยจังเลยนะครับพี่
ค่ะนี่คือช่องรูเล็ตนะคะซึ่งเป็นช่องที่มีความสำคัญกับที่นี่มากเพราะว่าช่องตรงนี้เป็นที่ที่นักเดินเรือจากทั่วโลกอะค่ะที่เขาขับเรือผ่านมาบริเวณนี้ในช่วงมรสุมเขาจะเข้ามาหลบมรสุมที่นี่
ครับ อือฮึ อ๋อ
ค่ะเล็ดก็คือหมายถึงเล็ดลอดผ่านเข้ามา
อ๋อครับทำไมต้องชื่ออ่าวเตล็ดด้วยครับ
จากคำว่ารูเล็ตเนี่ยค่ะแล้วก็เมื่อสมัยพระเจ้าตากสินมหาราชนะคะท่านเสด็จผ่านมาทางนี้เพื่อไปประทับที่แหลมประทับชาวบ้านก็เลยเรียกแถวนี้ว่าอ่าวเสด็จค่ะ
ครับ อ๋ออ่าวเสด็จบวกกับช่องรูเล็ตรวมกันเป็นอ่าวเตล็ด
ใช่ค่ะ อ่าวตะเล็ดใช่ค่ะ
อย่างนี้นี่เอง
ค่ะ เมื่อก่อนจะเป็นชุมชนประมงโบราณแต่ว่าตอนนี้คือเขาจะเลี้ยงพวกปลากระชังอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นจุดที่ทำวิจัยหญ้าทะเลของชุมชนอ่าวตะเล็ดค่ะ
โอเค อ๋อครับ
แล้วก็มีธนาคารปูด้วยค่ะ
ว้าว
ค่ะ
คุณผู้ชมครับเราออกเรือมาจากท่าประมาณ 10 นาที ก็จะพบกับความงดงามแรกที่ธรรมชาติรังสรรค์นั่นก็คือหินชั้น หรือแพนเค้กร็อกที่มีอายุมากกว่า 260 ล้านปีครับ ซึ่งเกิดจากการทับถมของตะกอนหินใต้ทะเล และเมื่อเปลือกโลกเกิดการเคลื่อนตัว ตะกอนหินที่ถูกทับถมกันมานาน จึงได้พลิกตัวกลายเป็นภูเขา แล้วถูกกัดเซาะทำให้ตะกอนหินที่อ่อนกว่าถูกกัดกร่อน เหลือเพียงตะกอนหินที่มีความแข็งเรียงตัวกันเป็นชั้นๆ แบบนี้แหละครับ
ทุกคนครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นไฮไลท์เลยฮะปกติแล้วถ้าเกิดว่าน้ำขึ้นเนี่ยนะครับหรือว่าน้ำแรงเนี่ยเขาจะอนุญาตให้เราเนี่ยมองจากทางเรือได้แต่วันนี้โชคดีของเราครับก็คือน้ำเนี่ยมันค่อนข้างต่ำนะฮะเราก็เลยสามารถที่จะลงมาตรงนี้นะฮะแล้วก็ถ่ายรูปเล่นเดินเล่นได้ถือว่ายอดเยี่ยมมากครับ คุณผู้ชมครับหินแพนเค้กร็อกนี่สวยจริงๆครับเดี๋ยวเราไปหาน้องโลมากันดีกว่าพี่ทิพย์รออยู่ครับ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอแล้วทุกคน ดูครับดูครับ ทุกคนครับเราเพิ่งออกเรือมาได้ไม่ถึง10 นาทีครับตอนนี้เราเจอน้องโลมาแล้วนะครับแต่ว่ากฎก็คือห้ามเข้าไปใกล้มากนะครับแล้วก็ต้องดับเครื่องยนต์ด้วยดูครับมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อุ้ยน่ารักอ่ะโหโชคดีมากๆครับ พี่ทิพย์ปกติบริเวณตรงนี้นี่มีเยอะไหมครับพี่
ตรงนี้ก็จะมีอยู่หลายตัวนะคะ
ครับผม
มันจะมีหลายจุดค่ะบางจุดมีเป็น 10-20 ตัวเป็นฤดูกาลของมันบางทีมันออก
เห็นพร้อมๆกัน 10-20 ตัวเลยเหรอครับพี่
พี่เคยเห็นแบบล้อมรอบนี้เลยค่ะเยอะมาก
ว้าวนู่น
นู่นเขา
วันนี้
กินลูกปลา
ว้าวน้องโลมาครับ
เพราะตรงนี้มันเป็นแหล่งหญ้าทะเลแหล่งหญ้าทะเลนี่คือเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำวัยอ่อนซึ่งจะทำให้โลมาที่ขนอมไม่ย้ายถิ่นไปไหน
อุ้ยเต็มเลยตรงนั้นอุ้ยกระโดดอุ้ยเดี๋ยวเราตามไปเรื่อยๆครับ อุ้ยปกตินี่คือเขามีมาเล่นกับเราไหมพี่
ก็มีนะบางทีมาเข้ามาใกล้เลยถ้าเกิดว่าชาวประมงแบบว่าปลดปลาออกจากอวนเนี่ยเขาจะโยนคือเขาโยนทิ้งอะค่ะแต่มันมากิน
มาใกล้เลย อ๋อคือน้องมากินปลาเล็ก
ใช่ค่ะเขาก็มากินตามวิถีชีวิตเขาอะค่ะแต่ว่านักท่องเที่ยวนี่ห้ามนะคะห้ามให้อาหารค่ะ
อืม ครับ สวัสดีครับเห็นชัดยังครับผม อ๋อโอเค <laughs> น้อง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  อุ้ย นี่เป็นครอบครัวครับมาเป็นคู่นะครับน่ารักนี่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  น่ารัก
เป็นยังไงคะน้องชนนได้เห็นโลมาแล้วสมใจไหมคะ
ครับ สมใจครับพี่โหน้องน่ารักมากนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวช่วงนี้ผมขอดูน้องโลมาอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาครับผมจะพาทุกคนไปกินอาหารแบบวิถีชาวอ่าวเตล็ดกันครับอย่าเปลี่ยนช่องไปไหนนะครับ
เพราะไม่มีภาพใด
เอ้ยน่ารักน่ารัก
ที่จะสวย ได้เหมือนดูด้วยตา เรื่องราวประทับใจ
โอ้ยมีความสุขหัวใจฟูมากเลย
ให้เราตามหา
ว้าวอ่าวเตล็ดเด็ดจริงๆครับน้องชานนท์ครับแหมแต่ท้าลมท้าแดดแบบนี้อย่าลืมทากันแดดด้วยนะครับเดี๋ยวจะเข้มกว่าพี่แท่งเนี่ยไม่รู้ด้วยนะครับ <laughs> แต่ตอนนี้พักสักครู่เดียวนะฮะช่วงหน้าเรากลับมาเที่ยวกันต่อครับ
โมบายแบงกิ้งจากธนาคารกรุงเทพ
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนช่วงที่2ครับเรายังอยู่ที่ชุมชนอ่าวเตล็ดอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชครับตอนนี้น้องชานนท์พร้อมแล้วครับไปเที่ยวกันต่อเลยครับ
คุณผู้ชมครับกลับมาดื่มด่ำบรรยากาศท่ามกลางอ่าวเตล็ดกันต่อนะครับผมตอนนี้เนี่ยเราอยู่ระหว่างทางการกลับฝั่งพี่ทิพย์เนี่ยบอกว่าเดี๋ยวเราจะแวะตลาดกันแป๊บหนึ่งครับเพื่อที่จะเอาของสดเนี่ยไปทำเมนูเด็ดกัน
ใช่ค่ะน้องชานนท์เห็นตรงโน้นไหมคะ
ครับ
โน่นแหละค่ะตลาดเปียกของเราค่ะ
อ๋อเหรอครับ
แม่แม่เขากำลังจับจ่ายกันอยู่วันนี้จะให้น้องชานนท์ลงไปจับกุ้งด้วยมือเปล่า
อ๋อเหรอโอ้ my god ท้าทายสุดๆครั้งแรกของผมอีกแล้วนะครับ
ค่ะ
โอเคครับได้ครับ
นี่ค่ะแม่แม่ทั้ง3คนของเราเป็นแชมป์คว้ากุ้งนะคะเราจัดกิจกรรมคว้ากุ้งทุกปีมือโปรทั้งนั้นเลย
แชมป์คว้ากุ้ง โอ้โหแม่ครับสวัสดีครับ
ค่ะลงมาเลย
โอ้ยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ลงแล้วนะ
บ๊ายบาย ว้าว
แม่ครับปกติชาวบ้านที่นี่เขาหากุ้งกันมีวิธีไหนบ้างครับ
เราหากินมือเปล่านะแต่บางคนเขาจะใช้อวน
ครับ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรฮะ
ตะกร้างมกุ้ง
ตะกร้างมกุ้งอ๋อ
ลอยทั้งวันมันก็ไม่ตาย
ครับผมแล้วปกตินี่กุ้งนี่หาได้เยอะไหมที่นี่
จับมือซ้ายใส่มือขวาได้ติดติดกันเลย
โอ้ยขนาดนั้นเลยแม่นะ
ได้
อุ้ยอะไรแม่เจอแล้ว
เจอแล้วจับได้เลย ต้อง แบบนั้นมันจะกระโดดนะ
เหรอครับเราต้องทำไงฮะ
จับกุ้งต้องทำแบบนั้น
อ๋อจับงี้อันนี้เขาเรียกกุ้งอะไรแม่
เห็นไหม กุ้งแชบ๊วย
กุ้งแชบ๊วยอ่ะแม่
คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าการคว้ากุ้งด้วยมือเปล่าเนี่ยนะครับไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับมือใหม่หัดคว้าเลยแหละครับเพราะต้องใช้ทั้งความชำนาญในการควานหาน้องกุ้งที่หลบซ่อนอยู่บนพื้นทรายและการจับให้อยู่หมัดผมจึงคว้าน้ำเหลวจนนับครั้งไม่ถ้วนเลยแหละครับ
โอ้โห
โอ้โหไปอีกแล้ว
เฮ้ย ในที่สุดมีกุ้งกินแล้ว ใส่แล้วนะ
ใส่เลย โอ้ ป้าถุงทองได้แล้วหนึ่งตัว ป้าช่วยได้แล้วตัวใหญ่
คุณผู้ชมครับและนี่คือกุ้งที่ผมนะครับแล้วก็แม่ๆส่วนใหญ่เลยครับคว้ามาได้นะครับน่าจะพอกับการนำอาหารในมื้อนี้แล้วนะครับผมแม่ครับขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะเอาเลยลูก
ขอบคุณมากๆเลยครับ
ค่ะ น้องชานนท์คะตอนนี้ค่ะไลน์บุฟเฟ่เราพร้อมแล้ว
ครับ โอเคฮะ
ขาดแต่เนี่ยกุ้งที่น้องชานนท์ไปหาเนี่ยค่ะ
งั้นเราไปทำอาหารกัน
โอเคค่ะ
ไปครับ
นี่พี่แมวแล้วก็พี่สุภานีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับ
จะ
สวัสดีจ้า
มาช่วยน้องชานนท์ทำอาหารนะคะวันนี้เราจะทำเมนูแกงส้มชะครามไข่กุ้งสดค่ะ
ชะครามกับกุ้งสดค่ะ
โอเคครับ
มาช่วยแม่ทำเลยอะ
ครับผม
แกะกุ้งก่อน
แกะกุ้งเหรอครับ
ครับอย่างนี้นะ
โอ้โหนี่ครับกุ้งผมไม่สวยนะครับผมกุ้งผมหล่อฮะ
ครับ
วัตถุดิบเรามีอะไรบ้างฮะแม่
ผักชะครามอันนี้นะเราต้องลวกแล้วก็คั้นน้ำมันออกแล้วถึงจะเอามาตีกับไข่แล้วก็เอาไปทอด
ครับ ครับผมเหมือนชะอมไข่
ใช่ทีนี้เราจะผสมเครื่องแกงลงไป
ใช่
ใส่เครื่องแกงใส่กะปิ
คนเลยลูกคนให้มันละลายเลย
โอเคครับได้ครับ ใส่กุ้งครับ
เอาใส่กุ้ง ใส่ไข่
เข้มข้นมากคุณผู้ชมครับอดใจไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวเราไปกินอาหารทุกอย่างพร้อมกันที่บุฟเฟ่ของเราเลยครับผม Let's go
ไป
โอ้โห
ค่ะน้องชานนท์บุฟเฟ่พร้อมแล้วเนาะอันนี้แกงส้มชะครามไข่กุ้งสดนะคะที่น้องชานนท์ทำเมื่อกี้นี้
ครับ ครับ นี่
นี่คือปูผัดหัวกะทิปกติที่อื่นเขาจะผัดด้วยผงกะหรี่นะคะแล้วก็นี่ยำกะทิสดปูม้าใส่ตะลิงปิงค่ะ
ครับ โอ้พี่ๆนี่ผลไม้แล้วล่ะครับ
ใช่ค่ะ
เมืองไทยเยอะๆนะคะ
ครับขอบคุณครับพี่ทิพย์ครับถ้าเกิดว่านักท่องเที่ยวอยากจะกินเมนูแบบนี้ครับ
ต้องโทรมาจองก่อนล่วงหน้านะคะทางชุมชนจะมีแม่ครัวเนี่ยค่ะเขาจัดทำไว้ให้
ครับก็จะเป็นอาหารตามฤดูกาลนะครับมาแต่ละทีอาจจะได้กินไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะเราเปลี่ยนเมนูได้ตลอดค่ะ
นี่นะครับผมอ่ะผมตักเลยนะพี่
โอเคจ้ะ
แกงส้มครับ
เอาปูมาไหมคะ
เอาครับครับขอบคุณครับบุฟเฟ่นี่มันดีอย่างนี้นี่เองนะครับทุกคน
ค่ะ
โอ้โห เต็มจานเลยครับทุกคนไปมาทำข้าวกัน นี่ครับกุ้งที่ผมหามาด้วยฝีมือของตัวเอง เข้มข้นมากเครื่องถึงจริงครับนี่แหละครับรสชาติของแรงกายแรงใจของเราเองครับ Very good ครับ
น้ำตะไคร้ใบเตยค่ะ
ขอบคุณมากครับพี่
แต่พี่นั่งด้วยนะคะ
ได้ครับได้ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ชื่นใจมากครับสุดยอดครับผมมีความสุขมากพี่
ค่ะแล้วพี่ก็ขอบคุณน้องชานนท์ด้วยเหมือนกันที่ว่ามาช่วยทำให้ทุกคนรู้จักที่นี่ค่ะ
ได้เลยครับผมยินดีมากๆครับทุกคนครับถ้าเกิดอยากมีความสุขแบบผมอย่าลืมนะฮะมาเที่ยวที่อ่าวเตล็ดนะครับผม สำราญใจจังเฮ้ คุณผู้ชมที่ท่านครับทริปขนอมนครศรีธรรมราชของผมในทริปนี้นะครับทำให้ผมรู้เลยครับว่าทะเลไทยของเราเนี่ยนะครับเที่ยวยังไงก็ไม่เบื่อจริงๆครับและที่อ่าวเตล็ดนะครับต้องบอกว่าเด็ดจริงๆครับชาวบ้านก็น่ารักอาหารก็อร่อยมากๆเลยนะครับทำให้ทริปนี้ของผมเนี่ยนะครับผมได้ชาร์จพลังงานดีๆกลับบ้านไปเพียบเลยแหละครับคุณผู้ชมครับอย่าลืมนะฮะเที่ยวเมืองไทยเนี่ยอย่าลืมใช้หัวใจนำทางนะครับเจอกันใหม่ทริปหน้าครับบ๊ายบาย
ที่สุดปลายท้องฟ้า จะกี่ขุนเขา ทะเลแผ่นน้ำรอให้เราได้ก้าวไป
โอ้โห ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทริปที่ top form มากเลยครับน้องชานนท์แม่กระโดดลงทะเลคว้ากุ้งด้วยมือเปล่าซะด้วย เจ๋งสุดๆไปเลย แน่นอนครับ ภูมิปัญญาสุดพิเศษแบบนี้ สัมผัสได้ที่ชุมชนอ่าวเตล็ดอำเภอขนอม จังหวัดนครศรีธรรมราชครับ ไปจังหวัดนครศรีธรรมราชทั้งทีนะครับ ก็ไม่ลืมหาของอร่อยนะครับ มาฝากเช่นเคย คุณเอิร์ธรออยู่แล้วครับในช่วงสาขาพาชิม
และยังคงอยู่ต่อเนื่องนะครับที่นครศรีธรรมราชกับช่วงนี้สาขาพาชิมแน่นอน ร้านเด็ดเมนูอร่อยรอพร้อมอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้อยู่ที่ร้านติดลมเลนะครับ คนนี้แนะนำนั่นคือพี่โดดครับ คุณจรัญญา ผู้จัดการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนสาขาสีชนนครศรีธรรมราช พร้อมกับเจ้าของร้านติดลมเลนั่นคือคุณปิ๋มนั่นเอง สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ ชื่อร้านนี้สมกับชื่อบรรยากาศเลยนะติดลมเล
ใช่ค่ะ จะได้นั่งติดบรรยากาศชิลๆ
ที่พี่แนะนำร้านนี้นะคะ เพราะว่าอาหารทะเลที่เนี่ยสดรับมาจากคนในพื้นที่
อือหือ
รสชาติเนี่ยถูกปาก พี่เคยพาทั้งเพื่อนร่วมงานลูกค้า มาทานทุกคนติดใจอาหารร้านนี้ทุกคนค่ะ
ครับผมอย่างจานนี้
จานนี้จะเป็น signature ของทางร้านเลยค่ะปลาหมึกไข่ผัดหวานค่ะ
อือหือ
เป็นสูตรพื้นบ้านของอำเภอท่าศาลาเลยค่ะ
เนื้อปลาหมึกมันจะนุ่มๆ ไข่มันจะแน่นๆมันแบบ
มันเต็มคำแล้วแบบไอตัวน้ำที่มันมี ความเหนียวความข้น
อือฮึ
ทั้งเค็มทั้งหวานเนี่ยมันซึมเข้าไปถัดไป
กั้งทอดกระเทียมค่ะเป็นกั้งทางร้านเราจะใช้เป็นกั้งแก้วค่ะ
อือหือ ครับผม
น้ำจิ้มมี2แบบค่ะ จะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดแล้วก็น้ำจิ้มหวาน
อือหือ
จ้ะ
ชอบตรงที่มันแกะมาแล้วไง
อ๋อ
มันกินง่ายแล้วมันกินเพลินจานเดียวแป๊บเดียวหมดเอาละปิดท้ายที่บอกว่าเป็นอันนี้
ปิด
signature
ใช่ค่ะ
อันนั้นเป็น super highlight
เป็นยำสองไข่ค่ะ จะประกอบไปด้วยไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปูม้าค่ะ
อือหือ
ไข่ปูม้านี่คือที่สำคัญที่สุดคือรับมาจากพี่สาวโดยตรง คือพี่สาวจะรับมาจากชาวประมง แล้วก็มาต้มแกะส่งตอนสายๆค่ะ
แล้วเขาก็จะคัดไข่
ใช่ค่ะ เทคนิคการต้มไข่แมงดาด้วยค่ะ ต้มแบบใส่เมล็ดข้าวสารไปด้วยค่ะ
อือหือ
ถ้าเกิดว่าเมล็ดข้าวสารสุกพอดีแสดงว่าไข่แมงดาสุกได้ที่ค่ะ
อ๋อเทคนิคนี้มาจากไหนอ่ะ
เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านมรดกตกทอดจากผู้ใหญ่มาค่ะ
แล้วคือด้วยความที่ทั้งสองไข่มันเนอะ
ใช่แล้ว
แล้วพอมีน้ำยำที่มันรสชาติแบบเปรี้ยวกลมกล่อมแล้วเจอ
อือหือ
texture ของการเคี้ยวมะม่วง
อือหือ
เข้ากันสุดๆเข้ากันสุดๆ
มันจะเข้ามาก
นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นจริงๆเมนูยังมีหลากหลาย
มีเยอะมากค่ะ
คุณหมิงบอกว่าให้มาลองชิมด้วยตัวเองที่สำคัญมีสิทธิพิเศษไว้รอต้อนรับด้วยครับ
เสาร์อาทิตย์นี้ลูกค้าท่านใดที่มาจากรายการคาราวานสำราญใจแค่คุณกดไลค์กดแชร์เพจรายการเพจร้านติดลมเลลดค่าอาหารไปเลยค่ะ 10% ส่วนลูกค้าที่ชำระผ่าน QR Code ของธนาคารกรุงเทพลดค่าอาหาร 10% จนถึงสิ้นเดือนมิถุนายนนี้ค่ะ
All New Isuzu D-Max.
กลับเข้าสู่รายการคาราวานสำราญใจเที่ยวไปในชุมชนช่วงที่ 3 ครับ ช่วงชุมชนสำราญใจ วันนี้เพื่อนร่วมเดินทางของผม คุณพลอยเซ่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพลอยเซ่นะคะ Creative Designer เจ้าของบริษัทเซ่ดีไซน์ค่ะ
ครับผมนะฮะน้องพลอยเซ่วันนี้เราจะล่องใต้กันไปเที่ยวทะเลไปเที่ยวอ่าวเตล็ดนะครับอยู่อำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชจุดเด่นนะครับที่ไม่ควรพลาดเลยคือสะพานไม้ที่ทอดยาวลงไปกลางทะเลนะฮะและนอกจากนี้เนี่ยนั่งเรือไปประมาณ
ค่ะ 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 ค่ะ
10-15 นาทีจะไปเจอหินชั้น
ค่ะ
หรือเรียกว่าแพนเค้กร็อกเมืองไทย
โอ้โห
มี2ที่ในโลกครับมีเมืองไทยแล้วก็ประเทศนิวซีแลนด์
ค่ะ ไม่ต้องไปไกลเลยนะคะเนี่ย
ไม่ต้องไปไกลเลยนะฮะและนอกจากนี้นะครับบริเวณแห่งนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่มีปลาโลมาสีชมพู
ค่ะ อันนี้ว้าวมากเลยค่ะ
ต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองนะครับรับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวมาถึงของดีของฝากผลิตภัณฑ์ของชุมชนกันบ้างก็จะเป็นนี่แหละฮะอยู่ตรงหน้าของเราครับน้องพลอยเซ่อันนี้เป็นเซรั่มนะฮะบำรุงผิวบำรุงหน้าอันนี้สครับ
ค่ะ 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 ของหนูเป็น brightening soap สบู่ค่ะ
สบู่จากสาหร่ายนะ
สาหร่ายนะคะ
รวมไปถึงตรงนี้นี่น้ำพริก
น้ำพริก
แน่นอนไปใต้ใช่ไหมน้ำพริกเนี่ยร้อย
โรย มีตั้งแต่แกงไตปลาแห้ง
แกงไตปลาแห้งครับ
มีกะปิกุ้งเคยแท้ อันนี้กะปิแกงเคยปลาปลาอินทรี
อันนี้
น้ำพริกมะขามค่ะ
นี่เดี๋ยวเรามาชิมกันหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
นะฮะน้ำพริกไตปลานะไข่ต้มโคลซี่ก็พอ
นี่
<laughs> ยั่วยั่วฮะตอนเช้าแบบนี้
โอ้โห อร่อยอ่ะ ดูเหมือนจะเผ็ดแต่ไม่เผ็ดมากนะคะ
เนื้อปลาเน้นๆ
อร่อยมาก
แน่นๆเลยนะอร่อยมากเป็นการปรุงที่ลงตัวมาก
ค่ะ
ฝากชมไปด้วยนะฮะแม่ครัวเด็ดมาก
เด็ดค่ะ
เครื่องแกงก็มีเอาไปทำแกงส้ม
พริกแกงส้มใต้ พริกแกงคั่ว
ไตปลาก็มีใช่ไหม
ค่ะ พริกแกงกะทินะพริกแกงเขียวหวานด้วย
ครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับและนอกจากนี้นี่แหละฮะทีเด็ดนะครับปลาทูหอมแดดเดียว
ค่ะ หอม เฮ้ยอร่อยอ่ะ
นะตัวมันเล็กเนื้อมันแน่นนะฮะ
จริงค่ะ
ความเค็มความนัวความกรอบมันได้ที่จริงๆนี่คือของดีของฝากนะครับผลิตภัณฑ์ของทางชุมชนครับผม
ค่ะ ค่ะ
เอาละครับถึงเวลาที่เราจะมาต่อยอดไอเดียขอบคุณนะฮะแทนอาหารที่มาฝากพวกเราในวันนี้นะครับมีโอกาสพูดคุยกับทางชุมชนเขาต้องการอะไรคะ
ค่ะ คือจริงๆแล้วทางชุมชนเนี่ยเขามีแบรนด์ของเขาอยู่แล้ว ที่ชื่อว่าเลซี
ครับ
ตอนนี้คือเขา happy กับบรรจุภัณฑ์ที่เป็นพวกเครื่องสำอางอะนะคะแต่ว่าเขารู้สึกว่าถ้าเอาแบรนด์นี้มาใส่ลงบนอาหาร
ครับ
มันดูไม่ค่อยเข้ายังไงไม่รู้ เขาอยากให้มันดูดีกว่านี้ทำยังไงดีก็คือโจทย์ของเซ่ค่ะ
อ๋อครับเอาละฮะและนี่คือไอเดียนะครับที่ทางคุณพลอยเซ่และรายการของเรานะครับจะมาต่อยอดให้กับทางชุมชนครับเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะ ทีนี้เรามาพูดถึงโลโก้ที่ชุมชนต้องการก็คือสำหรับอาหาร แล้วก็โลโก้บางอย่างที่สามารถใช้แทนอ่าวเตล็ดของเราได้เนี่ย
พอปิ้งแรก
พระเอกของเราต้องมาค่ะพี่แท่งโลมาสีชมพู
คือ อ๋อเจ้าโลมาต้องมาแล้วนะ
ใช่และในขณะเดียวกันที่อ่าวเตล็ดเนี่ยเขาจะมีสะพานที่ยืดยาวออกไปเนี่ยอันนี้คือภาพจำดังนั้นเนี่ยตัวโลโก้ของเราเนี่ยค่ะ
ฮะ
ก็เลยจะเป็นสะพาน และนี่คือทะเลแล้วก็โลมาค่ะ
ทะเล โลมาสีชมพู
ใช่โลมาสีชมพูเป็นโลโก้ที่ง่าย
ยังคงเรสซีอยู่
ๆ ใช่ Red Sea อยู่
มีชื่อนะฮะของชุมชนอยู่ครบถ้วน
ค่ะ ค่ะ
นี่คือการออกแบบโลโก้นะครับ
ค่ะ ทีนี้ค่ะก็เลยออกแบบในส่วนของภาพเผื่อเป็นปกเมนูร้านอาหารนะคะ ก็เลยทำมาเผื่อให้ดูด้วยว่า เวลามันเป็นสีชมพู soft ๆเนี่ยมันดูสวยดี
อ๋อฮะ
เพราะว่าโลมาเขาจะเป็นสีชมพูหวานๆนะคะจะไม่ใช่สีชมพูสดค่ะงั้นเดี๋ยวไปในส่วนของ
ครับ ครับ
packaging นะคะพี่แท่งเราจะมาเริ่มกันที่พริกแกงก่อน
ได้ครับ
คือต้องขอชื่นชมชุมชนก่อนเลย เพราะว่าทำ packaging จริงจังมากซีลเรียบร้อย
ครับ
ดูด vacuum ออกด้วยนะคะทีนี้เนี่ยตอนนี้คือเขาติดเป็นสติกเกอร์เซแค่มาปรับ
ครับ ครับ
look ของเขาก็คือเราทำเป็นสติกเกอร์นะคะที่พูดถึงพริกแกงแล้วก็มีโลโก้ใหม่ของเราตัวนี้นะคะแล้วก็แปะลงไป
ครับ แปะเข้าไปอย่างนี้
ติดง่ายๆ คือเป็นสติกเกอร์เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่แค่ว่าเขามีความเป็น Red Sea มากขึ้น
ครับลองเทียบดูกับของเดิมนะครับ
ค่ะ
ไม่มีมาสคอต
ไม่มีมาสคอต
แต่นะครับโลโก้ใหม่ที่เราต่อยอดไอเดียให้นะครับเขียนไว้ด้วยนะฮะว่านะครับนะฮะมาจากที่ไหนยังไง
มาจากที่ไหน ใช่ซึ่งก็คือมีขนาดเล็ก
และมีการเปลี่ยนขนาดให้ด้วย
พอดีไปเห็นขนาดนี้มาแล้วรู้สึกว่ามันโดนใจคนเมือง อันนี้หนูถ้าหนูเป็นคนซื้อไปเองอ่ะไม่รู้ว่าจะไปใช้หมดเมื่อไหร่
พอตากเสร็จก็ต้องเก็บไว้อีก
เก็บไว้ ใช่ค่ะมันอาจจะเสียง่าย
อันนี้หม้อเดียวจบ
ใช่ค่ะ
กูดไอเดีย
ค่ะ
เวลาซื้อไปเยอะๆก็แบ่งกันได้
ใช่ค่ะแจกได้เหมือนกันต่อด้วยปลาเค็มค่ะพี่แท่ง
ครับ ปลาเค็ม
อันนี้คือออกแบบแขวนโชว์ได้ เขียนว่าปลาเค็มอ่าวเตล็ดค่ะแล้วก็
ครับ
Red Seafood
หวานเชียร์เชือกสีชมพู
ใช่ก็เขาเราเป็นโลมาสีชมพ
ให้เข้ากับโลมาสีชมพูู
ไม่เจอโลมาก็ยังเจอสีชมพูนะคะ ข้างหลังก็จะเขียนว่าผลิตโดยใครนะคะ แล้วก็จะจำหน่ายโดยใคร
นะฮะ
แล้วก็มีรูปปลาด้วย
ครับผมก็จะดูน่าซื้อ
ใช่จนจะดูสะอาดน่าซื้อฝากมากขึ้น
ครับผม
ต่อกันที่กะปิค่ะพี่แท่งกะปิมันจะมีเสน่ห์ของเขาอยู่อย่างหนึ่งคือกลิ่นของเขาอ่ะจะค่อนข้างแรงนิดนึง
กะปิ
การที่เราอาจจะปิดแค่นี้เวลาซื้อกลับบ้านมันอาจจะได้กลิ่นที่ติดรสกลับไปก็ได้ พี่แท่งชอบใช่ไหมพี่แท่ง
กะปิดีมันหอมนะแต่ว่ามันอยู่ในรสน่ะมันจะไม่พึงประสงค์
ใช่ค่ะมันจะอยู่นาน
แต่เวลาเราทำกับข้าวทำอะไรเนี่ยหอม
อร่อย ที่แนะนำชุมชนให้ทำเพิ่มขึ้นมานะคะ คือแพคเกจิ้งแบบนี้
ครับ
การทำกระดาษค่ะ
หุ้มเข้าไป
ค่ะ คือเราก็จะแรปปิดเรียบร้อย เพื่อเพิ่มการปิดเข้าไปอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็หนูผูกเชือกด้วย ให้มันแน่นขึ้นค่ะ ไม่ต้องใช้แพคเกจิ้งเยอะก็คือถืออย่างนี้กลับบ้านไปก็ยังได้เลย ประหยัดถุงพลาสติกไปด้วย ก็ซื้อแบบง่ายๆ ซื้อฝากค่ะ
ก็ได้ความสวยความเก๋นะครับ
ค่ะ แล้วก็ สุดท้ายค่ะวันนี้ที่นำมาฝากเนี่ยก็คือที่ชุมชนเนี่ยค่ะเขาจะมีปลาค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะพี่แท่งกินบะหมี่ป๊อกๆเนาะเขาก็จะเอาบะหมี่เนี่ยเทใส่กระดาษไปเลยแล้วก็พันๆแล้วก็ผูกเชือก
ครับ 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 ใช่
ก็เลยพัฒนามาเป็นตัวนี้ที่เป็นกระดาษลายของเลดซีอะค่ะแล้วก็ใส่ปลาห่อปลากลับบ้าน
ครับ อ๋อ
ค่ะมันคือดีไซน์เดิมๆที่เรารู้จักบวกกับดีไซน์สมัยใหม่แล้วมันก็จะดูเก๋ๆนะคะอันนี้เวลาซื้อกลับบ้านเนี่ยพี่แท่งก็อาจจะเอาอันนี้ขึ้นรถใส่ถุงกระเป๋าถุงผ้าแล้วเราก็ได้ของฝากที่น่าซื้อกลับบ้านค่ะ
ครับผม ฮะ ครับ ก็เป็นไอเดียน่ารักนะฮะสร้างเสน่ห์ให้กับนะฮะชุมชนท่องเที่ยวนะครับเวลานักท่องเที่ยวไปเนี่ยก็ชอบจะประทับใจเรื่องเล็กๆน้อยๆแบบนี้แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
เรียบร้อยในการเพิ่มเติมไอเดีย
ขอให้ขายดีๆเลยนะคะหวังว่าสิ่งที่นำมาฝากวันนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ
เย้ และนี่คือเรื่องราวดีๆนะฮะที่เกิดขึ้นที่ชุมชนอ่าวเตล็ดนะครับอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับหวังว่าทุกท่านนะฮะดูรายการของเราจบแล้วนะฮะจะมีแผนที่ไปเที่ยวที่นี่นะครับรับรองว่าชาวชุมชนจะต้องดีใจและรอต้อนรับทุกท่านอย่างเต็มที่แน่นอนครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางรายการและธนาคารกรุงเทพขอแสดงความชื่นชมและเป็นกำลังใจให้กับชาวชุมชนอ่าวเตล็ดอำเภอขนอมจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับขอให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีความยอดนิยมและก็ยั่งยืนต่อไปครับวันนี้ขอบคุณนะฮะไอเดียดีๆโดนๆนะครับจากคุณพลอยเซ่ด้วยนะฮะที่มาต่อยอดไอเดียให้กับทางชุมชนครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะผมและคุณพลอยเซ่ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บาย
แค่เธอและฉัน จับมือเคียงกัน เส้นทางความฝันมันก็คงอยู่ไม่ไกล ฟ้ากว้าง กี่หนทางไกลเท่าไร โลกใบนี้รอให้เราไปพบเจอ